ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิด
โครงการ หนึ่งร้อย ร้อยดวงใจ ร้อยความห่วงใย จากคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี สู่พี่น้องประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย กองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์ เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี มอบเงิน หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยเหลือครอบครัวนางสาวพิชยารัตน์ เทียมทอง สมาชิกกองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์ ด้วยเหตุเพลิงไหม้บ้านมอดไหม้หมดทั้งหลัง ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสอง หมู่สอง บ้านซับข้าวแมว ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยในช่วงบ่ายของวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสาม เมตตา เป็นประธานมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ดอกเตอร์ภานุพงศ์สิริ นายอำเภอชัยบาดาล และผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสา ถวายการต้อนรับ ในการนี้พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสามได้กล่าวถึงการมาเยี่ยมชมโครงการ หนึ่งร้อย ร้อยดวงใจ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ในฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ โดยมีท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม เป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ในการขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรมของโครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีท่านได้กล่าวชื่นชมและยกย่องให้จังหวัดลพบุรีเป็นต้นแบบในการนำร่องให้กับทุกจังหวัดของภาคสาม โดยมีลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท และอุทัยธานี
ในชีวิตประจำวันเราไม่รู้กันหรอก แต่เมื่อมันเกิดมาแล้วก็ต้องมีการเยียวยาช่วยเหลือกัน ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงความยินดีกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ผมไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีมีการตั้งกองทุน ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติภัย เพราะว่าสังฆประชานุเคราะห์นั้นเราเน้นเรื่องการสร้างบ้าน ส่วนอุบัติภัยอย่างอื่นนั้นไม่ไม่ได้เน้นเพิ่งมาทราบที่ว่าจังหวัดลพบุรีมีการตั้งกองทุนขึ้น แล้วก็ ได้รับความร่วมมือจากทางฝ่ายบ้านเมืองตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาจนกระทั่งถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อประชาชนเกิดความเดือดร้อนเกี่ยวกับอุบัติภัยก็มีการช่วยเหลือกันอย่างทันท่วงทีเยียวยากันอย่างเข้มแข็งทีเดียวเวลานี้ได้เสนอท่านเจ้าคุณวัด ภูน้อยเจ้าคุณโสพลพัฒนคุณให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามแล้วก็ให้ท่านเป็นประธาน ในการดำเนินงานโครงการสังฆประชานุเคราะห์ปลูกบ้านให้กับชาวพุทธขยายจากจังหวัดลพบุรีออกไปจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาทและจังหวัดอุทัยธานีด้วยเนื่องจากท่านเป็นพระที่มี บารมีเป็นพระที่มีญาติโยมศรัทธามากแล้วก็มีมูลนิธิเศรษฐีเรือทองท่านก็จะได้ทำงานกว้างขึ้นเป็นประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นวันนี้ในนามของกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ก็จะได้มอบเป็นปัจจัย
จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทจากโครงการ หนึ่งร้อย ร้อยดวงใจให้ครอบครัวนางสาวพิชยารัตน์เทียมทองเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ต่อไปพร้อมมอบข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นในการดำเนินชีวิตการร่วมด้วยช่วยกันของคนในชาติให้เห็นถึงความเป็นพลังบวรบ้านวัดหน่วยราชการการดูแลให้การสนับสนุนพึ่งพาอาศัยกันของคนในชุมชนวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านพระสงฆ์เป็นผู้ชี้นำทางปัญญาให้แก่ชาวบ้านในชุมชนให้พ้นจากทุกข์ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำบุญใส่บาตรพระในทุกเช้าส่งเสริมในทุกเทศกาลงานบุญในพระพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามจึงได้มีแนวคิดจัดทำโครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในยามที่เกิดอุบัติภัยต่างๆด้วยการทำบุญร่วมบริจาคในโครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจครอบครัวละหนึ่งร้อยบาทต่อปีสำหรับครอบครัวใดที่สนใจเข้าร่วมกองทุนหนึ่งร้อยร้อยดวงใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูประสิทธิ์ศาสนาการเลขานุการประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ศูนย์ แปด หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า
ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า อาตมานะ จะต้องทำสิ่งนี้ ไปอีกเรื่อยๆ และจะไม่ยอมแพ้
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง